I dare you to fix me.
Good morning นะคะ ตอนนี้ ก็
Crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending.
ค่ะ
It's only
หิมะก็จะไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าอากาศเย็น
something I can't forget.
ก็เลยยังไม่ละลายถึงจะมี แสงแดด
My heart won't let it rest,
แต่ก็ไม่ละลายนะคะ
but you keep on forgiving.
จะเยอะมาก เพราะว่าอากาศเย็นมาก
Admit that I'm afraid.
วันนี้ก็ลบแปด อยู่ สองสามวันแล้วค่ะ
If I let go of this pain,
ที่หิมะไม่ละลายเนี่ยก็
am I
ก็เพราะอากาศเย็นนี่แหละค่ะ
complicitly betrayed?
ก็เลยทำให้หิมะเยอะ
There's no air left to breathe.
เพราะปกติถ้าเกิดอากาศไม่เย็นก็จะ
Drowning, vultures are circling me.
ก็จะอันนี้แล้วนะคะ ก็จะแบบละลายไปแล้ว
I'm running. I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
อันนี้ก็ยังไม่ละลายก็ยัง จะ เหลือเยอะอยู่ หิมะก็ ยังจะ
Shine a light I can see.
เพราะว่าถ้าเกิดมีแสงแดดอย่างนี้ แล้วก็อากาศข้างนอกไม่
Something I can't forget. My heart won't let it rest,
ถ้าอากาศข้างนอกไม่หนาวก็จะละลายแล้วค่ะ
but you
ปกติ
keep on forgiving.
แต่นี่อากาศหนาวมากเนาะ อากาศลบแปด ลบเจ็ด เมื่อวานลบแปดวันนี้
Admit that I'm afraid.
ก็เลยทำให้
If I let go of this rage,
ไม่ละลาย
am I complicitly betrayed?
ก็ยังจะมีหิมะอยู่แบบนี้อีกหลายวัน ถ้าเกิดอากาศเย็นอย่างนี้ นะคะ
Something I can't forget.
หิมะก็มา จากฝนนี่แหละ
My heart won't let it rest, but you
ค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าฝนตก
keep on forgiving.
ลงมาแล้วก็อากาศข้างนอก อากาศข้างล่างเย็น
Oh, oh,
ก็จะทำให้เป็นหิมะนะคะ
admit that I'm afraid.
แต่ช่วงนี้
If I let go of this rage,
ถ้า ถ้าอากาศข้างล่างนี้ไม่หนาวมาก
am I
ไม่ติดลบ
complicitly betrayed?
ก็จะไม่ ก็จะละลายเร็วค่ะแต่นี่ไม่ละลายเลย
My home,
อันนี้ก็สามวันแล้วนะคะเนี่ย
my love,
ก็ยังไม่ละลาย
my life,
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
the price.
ทางนี้ก็
It's hard
ติดกันเยอะมากๆ
to fight, to fight goodbye.
นี่ก็ตกนะคะ เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ตกเนาะ ตกไม่มาก แต่ว่าอากาศเย็นก็เลยไม่หายไปไหน ยิ่งวันนี้ไม่รู้จะมีแดดอีกไหม
My heart.